เลยเจ็ดพันนะคะเมื่อกี้นี้นะคะ
ขอบคุณมากมากเลยนะฮะ
ยอดที่ขายก็แม่ซูให้มานะคะขอบคุณนะคะ
กับงาน กรุงละมุนนะครับต้องขอบคุณนะกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยด้วยนะครับขอเสียงปรบมือหน่อยคร
ขอบคุณมากๆนะคะ จบเรียบัร้อยนะจ๊ะ
บ
เดี๋ยวก็ต้องรีบลงนะคะ
ขอเสียงให้กับไรอันด้วยค่ะ
เพราะว่า น้องจ๊ะจะขึ้นแม่มันธนีหนูขอเอาไปมาลัยคืนนี้นะแม่นะ
ลูกชายแห่งชาติเลยใช่ไหมเนี่ย
ของแม่มันธนานะคะ
โอ้โห
ไม่ใช่แม่มันธนีนะคะ
ละมุนไหมคะ
ของแม่มันธนานะคะ หนูขอเอาไปใส่มาลัยออนไลน์ของพรุ่งนี้นะคะเพราะหนูปิดยอดไปแล้วนะแม่
ละมุนมากเลยนะ ดูดูเหมือนจะหนักเหมือนกันนะคะ สวัสดีด้วยนะคะ
หนึ่งพันเอาไปใส่ของพรุ่งนี้
เอาเชิญเชิญค่ะเดี๋ยวคุยกับ
แป๊บนึงนะ
แม่แม่ก่อนนะคะเดี๋ยวจะขอสัมภาษณ์สักเล็กน้อย
ถือไว้ก่อนถือสองหน้าเนี่ย ยี่สิบเอ็ด สิบหก หน้านี้
เออจ้ะจ้ะ
พรุ่งนี้วันที่
แนบนิดนึง โอเค
พรุ่งนี้วันที่สิบหก
สวัสดีค่ะสวัสดีหนักไหมคะเนี่ย
เขียนหนึ่งพัน
ได้อยู่ครับ
เขียนให้หนูหนึ่งพัน
อยู่เลยนะอ้าว
ของแม่มันธนานะคะหนูใส่ไปหนึ่งพันในงานมาลัยออนไลน์พรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวคืนนี้หนูกลับไปเดี๋ยวหนูจะไลฟ์มาลัยใหม่นะแม่นะ
วันนี้เดี๋ยวขอสัมภาษณ์ไรอันนิดนึงแล้วกันนะคะนี่เรียกว่าเป็นลูกชายแห่งชาติเลยเนาะ น่ารักน่าเอ็นดูไหมคะ น่ารักน่าเอ็นดูจริง
เดี๋ยวหนูจะให้ดูน้องจ๊ะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวดูดิว่า
พี่ก็น่ารัก
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เขาจะ เขาจะขึ้นพันหนูกลับไหม
ขอบคุณสำหรับเสียงกรี๊ดด้วยนะคะแอบเขินนิดนึงไว้เอ็นดูเลยเขาดมด้วยได้ไหมเนี่ย ต้อนรับไหมคะ อ้าวเดี๋ยวจะขอสัมภาษณ์นิดนึงแล้วกันนะคะไหนๆวันนี้มางานกรุงละมุนแล้ว
ครับ
อยากรู้ว่ารู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาเจอบรรดาแม่ๆในงานวันนี้มาให้กำลังใจกันเยอะเลย
เราต้องไม่ต้องเข้าไปเก็บหรอกให้เขาเก็บเอง เดี๋ยวให้เขาเก็บเสร็จเขาส่งกระเป๋ามาเอง
โอ้โหอบอุ่นครับแล้วก็น่ารักมากๆครับทุกคนรอต้อนรับอย่างดีเยี่ยมแล้วก็พอเจอกันแล้วรู้สึกเหมือนเจอครอบครัวนะทุกคนก็แบบคือเราดีใจที่เรามามอบความสุขให้กับ
ดูจ๊ะเปล่า
ทุกคนที่นั่นที่ด้วยนะ
เต้นเปล่า จ๊ะร้องเพลงอะไรวะ
อ่าไหนๆก็แวะเวียนมาแล้ววันนี้เราละมุนไปกับเสียงเพลงเรียบร้อยแล้วอยากรู้ว่า
จ๊ะร้องเพลงอะไร คันหูไม่รู้เป็นอะไรเออเต้นมา
ไรอันเนี่ยเคยไปละมุนลิ้มรสชาติมีแบบเจ้าไหนเด็ดเจ้าไหนดัง หรือว่ามีอาหารจานโปรดเป็นอะไรบ้างไหม
ขอบคุณทุกคนนะคะเดี๋ยวหนูกลับไปหนูไลฟ์มาลัยพรุ่งนี้นะแม่นะแม่รอหนูหน่อยนะอาจจะ
คือเวลาไปเนี่ยไป ไปเยอะกินอะไรนะแต่ถ้าเน้นๆเลยคือ
เกือบสองทุ่มแล้วแม่
ไม่เคยบอกเลยนะไปแถวเยาวราช
เกือบแล้วแม่เพราะหนูกลับ
อ่
อ่า
ช้า
หลายร้านเด็ด
า
เพราะรถ
เลย
หลาย
หนูอะนะ
ใช่
ร้านเด็ดเลย
จอดอยู่นู่นหลังห้าง
เราระบุไม่ได้ว่าร้านไหนที่เด็ดที่สุดแต่ว่าชอบหลายร้านมากแต่เยาวราชถ้าใครอยากไปเจอนะไปเจอเยาวราชได้
แล้วหนูก็นั่งรถ เขามาส่งเนี่ยนิดนึง
นี่ ไปไหมจ๊ะ ไปทุกที่ที่ไรอันไป
ไม่ใช่ไปวันนี้นะไปวันอื่น
พ่อฝากถือแป๊บนึงเดี๋ยว
ต้องลองสุ่มดู
ครับ
ถือก่อนถือก่อน
ว่าจะไปวันไหน วันนี้เรามีเหมือนกันนะเจ้าเด็ดนะคะ จากเยาวราชนะบะหมี่จับกังนะคะเอา
ใช่อยู่ข้างในนี้เลย
แม่ไก่เอาไปมาลัยออนไลน์พรุ่งนี้นะคะ
ล่ะถ้าอย่างนั้นให้ไรอันค่ะสุดท้ายเนาะฝากผลงานสักหน่อยตอนนี้มีอะไรอยู่บ้างเอ่ย
ครับครับ ที่ใกล้เข้ามาล่าสุดนี้จะเป็นเอ่อละครนะครับละครทางช่องเวิร์คพอยท์นะครับวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้นะฮะเอ่อเพลงลำคำเขื่อนแก้วครับเสาร์อาทิตย์สิบเอ็ดโมงเช้านะครับฝากด้วยนะครับ แล้วก็ผลงานเพลงก็เดี๋ยวจะเอ่อชี้แจงให้ทางแฟนเพจอีกทีนึงนะ
อ่าติดตามนะ
ไม่หมดนี่ด้วยไม่หมดนี่ด้วยแฟนเพจก็ได้นะหกโมงเย็นครับ
มาเรื่อยๆอยู่แล้วแต่ตรงนี้นี่น่าจะติดตามกันเป็นประจำอยู่แล้ว
ใช่ครับ
จ้า
ดูทุกวัน
ดูทุกวันเลยนะคะแถมตามมาหาด้วยนะคะเอาฝากอะไรนิดนึงละกันแบบว่าความรู้สึกในวันนี้ส่งท้ายส่งท้ายก่อนจะจากไป
ดีใจนะครับที่เจอทุกท่านนะครับแล้วก็ดีใจที่เห็นรอยยิ้มของทุกท่านด้วยนะครับบางคนเพิ่งมาเจอเราครั้งแรกก็อยากให้มีความสุขกลับไปที่บ้านนะฮะแล้วก็ฝากด้วยนะครับเดี๋ยวมีพี่จ๊ะต่อนะฮะขนมพี่จ๊ะขนมพี่จ๊ะต่อได้เลยนะครับใครหิวไปซื้ออาหารรอก่อนได้รอพี่จ๊ะนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ
ขอบคุณค่ะขอเสียงให้ไรอันด้วยค่ะส่งท้ายวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปเซลฟี่ดีไหมจ๊ะ
ดี
อ่าขอให้ทุกคนนะคะด้านหน้ายืนขึ้นขยับเข้ามาใกล้ๆนะคะขออนุญาตถ่ายภาพเซลฟี่กันไปกับน้องไรอันนะคะไหนๆวันนี้เรามารวมตัวกันแล้วนะคะที่งาน
ไปใส่เซลฟี่จ้า
กรุงละมุน Taste of Bangkok มาละมุนไปกับเพลงเพราะๆนะคะ
แม่เดือนอยู่อ่ะ ขอแม่เดือนเลยจ้า
ก็ต้องบอกว่า
เดี๋ยวแม่เดือนเขาพาไปรถอ่ะ
วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราด้วยนะคะไม่อย่างนั้นงานนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยค่ะกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะโดยดรพลภูมิค่ะวิพัฒน์ภูมิประเทศผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่ทำให้เกิดงานดีๆแบบนี้ขึ้นทำให้พวกเราได้มาเจอกับน้องไรอันนะคะ
ไปรอที่รถป่ะไปรถแล้ว นี่เขาจอดข้างบนนี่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 หน้ารถตู้นี้นี่ มั่ว บนนี่ เซลฟี่หน่อยจ้า
ชูมือขึ้นมาได้ด้านหลังชูมือยืดตัวขึ้นมาเห็นทุกคนนะจ๊ะ
แม่เดือนมานะคะวันนี้
ขอวิดีโอด้วยนะคะในภาพเราจะนิ่งๆแต่ตัวจริงเราขยับได้เลย
ไป ห้า ห้า ห้าเหรอ แม่เล็กแม่เล็กแม่เล็กจะให้
เรียบร้อยค่ะ และขอเสียงให้กับไรอันอีกครั้งหนึ่ง ละมุนมากๆเหมาะกับชื่องานของเราเลยนะคะ
ไปยัง
ไปเถอะ อย่าเพิ่งไปไหนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมี อีกหนึ่งคอนเสิร์ตเมื่อกี้นี้เราสัมผัสกับรสชาติความละมุนกันไปแล้ว
น้องต้องรีบลงนะคะเพราะพี่จ้าจะขึ้นแล้วนะคะทุกคนค่ะ
เดี๋ยวเราลองมาสัมผัสกับรสชาติแซ่บๆดูบ้างไหม สัมผัสกับรสชาติแซ่บๆดูบ้างอ่ะ ตรงนี้มีขาแดงบ้างไหมจ๊ะ น่าเตรียมตัวกันให้ดีเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีอีกหนึ่งคอนเสิร์ตนะคะจากพี่ตั๊กนงผณีนั่นเองเคยไหมเคยคอแห้งกันบ้างไหมจ๊ะ
จะรีบไปไหน
ต่อเลยต่อเลยเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเจอกันแน่นอนนะคะกับจ๊ะนงผณีในงานของเรากรุงละมุนค่ะแต่ตอนนี้มีกิจกรรมมาให้ได้ร่วมสนุกกันเพราะว่าเดี๋ยวไอรินจะมาแจก
ออกทางนู้นเลยค่ะ ไปทางนู้นเลย นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ไปทางนู้นเลยเดี๋ยวเขาไม่ให้ออกทางนี้
voucher เงินสดเพื่อให้ทุกคนได้ไปช้อปปิ้งกันอยากได้ไหมคะมีใครอยากได้บ้างไหมจ๊ะ
พี่อ่ะพี่อ่ะให้พี่ออกทางนี้ให้คนอื่นเขาออกทางนู้น
มาค่ะโอ้ยอยากได้เหรอ
จ้าเขารออยู่ตรงนี้อย่างเดียวไม่ขึ้น
อยากได้ขยับเข้ามาหาหนูใกล้ๆขยับเข้ามาหาหนูใกล้ๆหน่อยได้ไหม มาจากเขตไหนอ่ะ คันนายาวเหรอของดีเขตคันนายาวคืออะไรบอกหนูหน่อยได้ไหม
น้องเก็บมาลัยอยู่นะคะ
ของดีทุกอย่างเลยแบบนี้ต้องแจกให้นะคะ ขออนุญาตเอาแจกให้เลย ไปรับเลยค่ะ จ๋ามีใครขอไมค์หน่อยได้ไหมขอไมค์ให้ด้านหน้าหน่อยได้ไหมเออเอาสักหน่อยสิเอาสักหน่อยสิ เอาไมค์หนูก็ได้ ได้เดี๋ยวหนูเตรียมเตรียม voucher ไว้ให้เลยเตรียม voucher ไว้ให้เลย
เขาไม่ให้เข้าเด้ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ย
มี voucher เป็นเงินสดนะคะให้ไปช็อปกันได้เลยที่ร้านฟู้ดทรัควันนี้เอาของอร่อยมาจากหลายเขตมาจากเขตไหนจ๊ะ
พี่ดาเข้าไปแล้ว ตั้งกล้องก่อนอ่ะตั้งไว้
ของดีคืออะไรอ่ะของดีคืออะไร ของดีประจำถิ่น ของดีมีอาหารอร่อยเยอะค่ะ มีอาหารอร่อยเยอะ โรตี มีโรตีเออ ไก่ ใช่เอาอีกเหรอ